สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptopop ครับก็รอบนี้นะครับจะเป็นรอบทำคลิปให้กับเหรียญต่างๆที่ไม่ใช่บิตคอยน์นะครับเป็นเหรียญเล็กๆเนาะก็ให้เพื่อนๆอ้างอิงบิตคอยน์เป็นหลักอย่างที่ผมพูดทุกคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนับสนุนค่ากาแฟต้องขอบคุณมากนะครับใครชื่นชอบในผลงานผมหรือว่าชอบคลิปก็สนับสนุนค่ากาแฟได้นะครับตามบัญชีที่ผมแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคครับวันนี้นะครับเราจะมาดูเหรียญแรกกันนะครับเหรียญ IMX ครับ เหรียญ IMX นะครับเป็นเหรียญเกิดใหม่เนาะก็ มีความน่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่า คือเหรียญคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ยคือเป็นเหรียญที่พื้นฐานดีแล้วก็มีพื้นฐานมานานแล้วการที่จะเก็บเนี่ยค่อนข้างไม่อันตรายแต่เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่เพื่อนๆขอมาให้ดูให้นะครับ ก็ อาจจะมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งเพราะว่ายังเกิดมาไม่ได้นานเนาะ อย่างแรกนะครับ IMX นะครับ IMX เนี่ยสำหรับผมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เคยทำจุด high เก่าเลย ยังไม่เคยทะลุจุด high เก่าไปเลยนะครับ ตั้งแต่มีมาทีเนี้ยไอราคาต่ำกว่า 1.5 เนี่ยตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็น low ที่น่าสนใจที่น่าเก็บแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยมันยังทะลุ 1.5 ลงมาอีกนะครับก็คือพูดง่ายๆคือมันตาม Bitcoin นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ Bitcoin มันเริ่มพุ่ง แล้วมาดู IMX เวลามันพุ่งทีมันพุ่งหนักมากนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหรียญสายซิ่งเหรียญหนึ่งที่เหมาะกับคนที่เขาต้องการแบบว่าต้องการความซิ่งนะครับราคานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สามารถเก็บได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเลยราคา 1.9 ไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่น่าเก็บมากๆสำหรับ สายลองนะครับก็คือถ้าเกิดเราเอาชัวร์เนี่ย 1.9 เนี่ยเรารอมันทะลุขึ้นมาเนี่ยเราลองได้เลยนะครับค่อนข้างมีความคุ้มที่จะลองในตรง 1.9 นะครับ แต่ถามว่าตกถึงตรงไหนเนี่ย ก็แน่นอนครับมันมีฐานเก่าอยู่ตรงแถวนี้พอดีเห็นไหมครับ ฐานเก่าเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ low สุดท้ายเลยก็คือ low ประมาณ 1.09 นะครับก็ถามว่าถ้าเอาชัวร์เอา safe รอมันขึ้นมาเบรก 1.9 ค่อยซื้อ นะครับแต่ถ้าเกิด เป็นสายชอบวัดดวง เนี่ยครับโซนประมาณเนี่ย2โซนเนี่ย 1.3 กับ 1.09 นะครับก็เป็นราคาที่โอเคคุณอาจจะซื้อได้แต่ถ้ามันเลย 1.09 มาแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนนะเพราะว่ามันก็ไม่เคยบอกมาก่อนนะครับว่ามันจะต่ำไปกว่านี้ได้เท่าไหร่เนาะ โอเคเหรียญต่อไปนะครับ ถามว่า IMX พื้นฐานดีไหมผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเอามาทำ คือ IMX เนี่ยเขาเอาจะพยายามมาสู้กับ OpenSea ถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยเราต้องดูด้วยว่า OpenSea เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะผมก็ไม่รู้ว่า IMX จะล้มได้หรือเปล่า มันมีอยู่2แง่นะครับถ้า IMX สามารถขึ้นมาเป็นคู่แข่งได้เนี่ยรับรองมูลแน่นอนแต่ OpenSea เนี่ยบอกตามตรงครับเขาก็เหมือนเจ้าแรกอะเนาะเหมือนร้านที่เราเปิดสมมติว่าเราเปิดร้านสมมุติเราออกผลิตภัณฑ์ iPhone ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ iPhone ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรก แล้วก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ติดตาตึงใจผู้คนเนาะ IMF ก็เหมือนเป็นตัว Copy ขึ้นมาเป็นซัมซุงเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องรอดูว่าเขาสามารถทำออกมาได้ดีเท่า OpenSea ไหมนะครับ ต่อมานะครับคือ SHIBA SHIBA เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะ เอาจริง ผมเห็นมันตั้งแต่ตอนที่มันก่อนจะเข้า chain อีกนะ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นมันเพราะผมไม่รู้ว่าเหรียญมันเนี่ย เกิดจากการปั่นกระแสหรืออะไรหรือเปล่าทำไมมันถึงได้ขึ้นมาขนาดนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่า สาเหตุที่แท้จริงที่ SHIBA จะ moon ได้เนี่ยมันมาจากอะไร แต่ถ้าดูจาก high เก่าแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยมันอยู่แถวแถวประมาณ high แรกเนาะจำได้ไหมตรงเนี้ย high แรกเลย ทีเนี้ยก็อาจจะเป็นราคาที่เข้าซื้อได้นะครับ ตรงราคาประมาณนี้พอดี ก็เพื่อนๆก็ต้องชั่งใจดูนะครับ ถ้าทะลุตรงนี้ไปแล้วเนี่ยSHIBA เนี่ยคือไม่มีอะไรมารับอะครับ ไม่มีอะไรมารับเลย ถ้าทะลุตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็อาจจะตกมาต่ำๆได้เลยนะครับ SHIBA เราก็ดูบิตคอยอ้างอิงด้วยแล้วกันเนาะอ๋อ แล้วก็ SHIBA นะครับ ถ้าเกิดเลยเนี่ยไอเนี่ย 0.0000207 ได้เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาส long ได้ค่อนข้างสูงนะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ CELO CELO เพื่อนๆอาจจะไปรอเก็บตรงแถว 2.12 ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูภาพรวมใหญ่เนาะ ภาพรวมใหญ่เนี่ย CELO เนี่ย ถือว่าไอ้ตรง 2.12 เนี่ยเป็นอะไรที่แข็งแรงมากๆนะครับ แข็งแกร่งมากๆ ตกมาหลายรอบแล้ว แล้วก็พยายามจะเบรกขึ้นไปนะครับ ก็ CELO เนี่ยถ้าดูโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นในทรงของ sideway นะ ยังไม่ได้ทำ high ใหม่ ตอนนี้ถือว่าทำ low ใหม่แล้วนะ ถือว่าทำ low ใหม่นะสำหรับผม แล้วก็ มีโอกาสตกไปได้อีกนะครับ CELO เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า CELO เนี่ยทะลุ 2.45 มาได้เนี่ย ก็ อาจจะลองได้นะครับ ลองสั้นๆได้ นะครับ โอเค KNC นะครับ ฐานตอนเนี้ยที่อาจจะลงมาแตะได้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.229 นะครับ ก็ มาดูกันว่ามันจะไป ถ้าทะลุได้เนี่ย ก็มีแนวรับอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงมาก อาจจะทะลุได้ไม่เยอะ อะไรอย่างนี้นะครับ มีตรงจุดหนึ่งก็คือ 3.5 ถ้าเกิดสามารถเบรกไปได้เนี่ยอาจจะทำสิ่งที่เราเรียกกันว่า high ใหม่ได้เลยนะครับ KNC นะครับ ก็ตอนเนี้ย มีจุดแนวรับอยู่ตรงประมาณ 2.229 นะครับ แล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ 3.5 ถ้าสามารถทะลุ 3.5 ได้ ก็อาจจะไป ทะลุไปถึง high ใหม่ได้เลยนะครับ สร้าง high ใหม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดดูจากกราฟโดยรวมนะครับ ตัว KNC เนี่ย ถ้ามันย่อลงมานะ มันอาจจะขึ้นกลายเป็นขาใหม่ก็ได้นะครับ ก็ รอดูนะครับ KNC ก็ผมก็ไม่เคยศึกษานะครับ เรื่องพื้นฐานของ KNC แต่ว่าเท่าที่ดูกราฟเนี่ย ก็แอบน่าสนใจอยู่นะ ก็แอบน่าสนใจอยู่นิดนึงนะครับ ก็มีอยู่ 3 จุดแล้วกันผมขอเพิ่มตรงนี้มานิดนึงนะครับ ก็ประมาณตรง 0.777 KNC เนี่ยมีโอกาสตกมาย่อถึงตรงประมาณ 0.777 นะครับ และก็วิ่งต่อได้เนาะทีนี้ NEAR นะครับโห NEAR เนี่ยคราวที่แล้วลืมไปได้ไง NEAR เนี่ยค่อนข้างเป็นเหรียญที่ผมว่าโอเคนะ น่าสนใจนะ แล้วก็คือมันเป็นเหรียญที่พื้นฐานโอเคอยู่นะครับ NEAR เนี่ย แล้วก็ถ้าเรามาดูนะครับ มัน break high ใหม่ตลอดเวลาเลย ทีเนี้ยมัน A C ใช่ไหมครับ เรายังไม่รู้ว่า C มันจะไปจบตรงไหนนะครับ แต่ตอนนี้ NEAR ถือว่าเป็นกำลังขึ้นนะ ถ้ามันเบรก11.85 ได้นะครับ มีสิทธิ์ long ได้นะครับ หมายถึงคนที่ต้องการเล่น safe เนาะ หรือคุณจะ long ตรงนี้ก็ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่การ long ตรงนี้อาจจะมาเจอ อาจจะมารับตรงแถวแถวที่ อาจจะมารับตรงแถวแถวที่ 10.0 นะครับ ก็ให้ดูระวังเป็นพิเศษ แต่ NEAR โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบอะไรเหรียญอะไรที่มันเป็นโปรโตคอลอยู่แล้วเนาะ ก็โอเคครับ NEAR ผมก็เล็งๆไว้แหละแต่อาจจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมอาจจะเก็บด้วย IOST นะครับ หรือ Lost นั่นเองก็เหรียญนี้ไม่เคยรู้จักนะครับ แต่ว่าผมจะมาดูกราฟให้ คือ Lost เนี่ยถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยมันมีความน่ากังวลอยู่ที่ว่ามันทำ double bottom นะครับ แล้วก็ลงมาทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะกลายเป็น triple bottom ก็ได้นะสำหรับคนที่ดูกราฟ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาดูเนี่ย ถ้ามันเลยตรงเนี้ยคือมันน่ากังวลมากเลยนะ ไอเหรียญ Lost เนี่ย ถ้ามันทะลุ 0.018 ได้เนี่ยนะครับ โอ้โห มันคือ head and shoulder ชัดๆ นะครับ ก็ค่อนข้างต้องระวังเหรียญนี้เป็นพิเศษนะ ไอเหรียญเนี่ยการจะขึ้นไปทะลุ high เก่าเนี่ย ผมยังมองไม่เห็นโอกาสนะครับ ก็เหรียญนี้ผมอาจจะไม่ได้เก็บนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าอ้างอิงบิตคอยน์เนาะ ตอนนี้ทุกอย่างอ้างอิงบิตคอยน์ก็รอดูก็ได้ครับเหรียญนี้ ผมว่าถ้าจะเก็บเหรียญเนี่ย เรามารอเก็บแถวแถวนี้ดีกว่าไหม น่าจะดีกว่าเนาะประมาณ 0.007 เนาะ แต่มันอาจจะเวอร์ไปเนาะสำหรับผม คนอาจจะมองว่าโหเวอร์ไปเปล่า หรือไม่ก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ อ่ะ 0.0018 นะครับ ก็เหรียญนี้เนาะ ผมไม่เคยศึกษา แต่ผมขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่งเดี๋ยว โอเค ผมรู้แล้ว คือไอเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญบล็อกเชนนั่นเอง แล้วมันก็อาจจะแบบทำขึ้นมาคือคล้ายๆเงื่อนไขอื่นๆแหละของ chain อื่นๆ ที่แบบค่าธรรมเนียมถูกกว่าเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีเนี้ยไอเหรียญพวกเนี้ยมันเริ่มเขาเรียกว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะ ก็แล้วทรงกราฟไม่สวยด้วย ก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับว่าถ้ามันทะลุไอ้ตรงสองเส้นนี้มาได้เนี่ยนรกรออยู่ข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนาะไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.